สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับแพทนะครับ กับช่อง popofpatriot ครับ วันนี้นะฮะ เราก็จะมาดู เอ็ม วี Comeback ของน้องโซมีกันแหละทุกคน จริงๆแล้วเพลงนี้นะฮะ ก็ออกมาตั้งแต่เมื่อวันศุกร์นะฮะสองวันที่แล้วนั่นเอง แต่ว่าเราเนี่ยเพิ่งมีเวลาที่จะมานั่งดูวันนี้นะฮะ ต้องขออภัยที่delay ไป สอง วันด้วยนะครับ แต่ว่าเราเนี่ย รอคอยการ อ่า release อัลบั้มเต็มๆของโซมีมานานมากนะฮะ ก็ อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าออกมาเป็นซิงเกิลตลอดเลย แล้วก็ไม่เคยมีphysical album ออกมาเลยสักรอบหนึ่งเนาะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ย XOXO น้องโซมีก็ release เป็น physical album ออกมาสักทีนะฮะ แต่ก็ด้วยความที่นะ ความ Black Label slash YG ในอัลบั้มก็จะเอาเพลงเก่าๆที่เคย release ออกมาแล้วมาผสมด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เป็นอะไรที่ predict ไว้ตั้งแต่แรกตั้งแต่คิดไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะว่าจะต้องเป็นอีรอบนี้ แต่ว่า อย่างน้อยนะฮะ เราก็มีแบบว่า physical album ให้ได้มาจับต้องกันสักทีนะครับในครั้งนี้ ซึ่งจะบอกว่า Dumb Dumb เนี่ยเป็นเพลงหนึ่งในปีนี้ที่เรารักมากๆ ชอบ Dumb Dumb มากๆ เป็นเพลงที่โคตรดีโคตรสนุกแล้วก็แบบ ชอบอะชอบมากชอบในทุกแง่มุมทั้งสไตล์ของเพลงแล้วก็สไตล์ของ เอ็ม วี รู้สึกว่าเป็น comeback ที่ปังที่สุดตั้งแต่ทำมาเป็นเพลงที่แบบว่าเราชอบที่สุดตั้งแต่โซมี release ผลงานโซโล่ออกมานะฮะ เพราะฉะนั้นตื่นเต้นมากครั้งนี้เนี่ยเราจะมาดูกันว่า Comeback XOXO จะเป็นยังไงนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะฮะ กับ เอ็ม วี เพลง XOXO JEON SOMI ครับผม มาจ้าสาม สอง หนึ่ง อะไรอะ ขอกลับไปอ่านนิดนึง อ่า ตรงนี้เขาก็บอกว่าเหมือนเป็น disclaimer บอกเราว่าอ่าไม่ว่าจะเป็นตัวละครสถานที่หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เป็นการเป็นเรื่องแต่งขึ้นนะฮะ เป็น imagination นะจ๊ะ ถ้าเกิดมีอะไรที่มีความคล้ายคลึงกับ เหตุการณ์หรือว่าสถานที่หรือคนที่มีตัวตนจริงๆอ่ะ ก็คือเป็นทั้งหมดก็เป็นอะไรที่เอ่อเป็นความบังเอิญนะฮะ coincidental มา <laughs> ดูต่อกัน เฮ้ยตลกอะที่มีแบบว่า disclaimer แบบนี้ก่อนอะ เมื่อกี้นึกว่าเบื้องหลัง ภาพสวยอ่ะ โอ้ สวยมาก มีความฮาร์ลีควินนะ โอ้ เพลงช้าเหรอแบบ จังหวะมันช้ากว่าปกติอะช้ากว่าแบบ สวยมาก ฮาร์ลีควินมาก คล้ายๆนี่เลยอะ Love Sick Girl ฉากลิซ่า อู้ ว้าว ทุกคน เอ็ม วี นี้ลงทุนโคตรๆ ขอดูอีกรอบได้ไหม ภาพสวยเนาะ เฮ้ยจังหวะแบบ เฮ้ยทำนองดนตรีแบบมีความ nostalgic มากเลยอะ ว้าวเข็มขัด หอ แล้วดู smirk นี้อืมโคตรสวย เฮ้ย เอ็ม วี น่ารักมากอะ ว้าว โคตรสวยอะ โคตรเจ้าหญิงอะสวยมาก สวยทุกฉากจริงๆอะโซมี เซอ เฮ้ยชอบดนตรีอะ โอ้ยถ้าเต้นดี XOXO เห็นโคตรติดหู <laughs> เห็นแล้วไม่เมื่อกี้ไม่ใช่พ่อโซมีใช่ไหม ใช่ปะวะ ใช่ปะวะ ภาพสวยมากภาพสวยจริง Missing Dog โว้ เฮ้ย ภาพดีมาก โอ้ยน่ารัก <laughs> บายบาย มี To be continue ด้วย โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ น้องหมา อ๋อ ได้เห็นหน้าด้วยนะจ๊ะ ก็คือพระเอก เอ็ม วี ที่แล้วป่ะ อันนี้คือเป็นภาคต่อมาจากคราวที่แล้วเหรอ ก็ว่าทำไมโทนภาพมันแบบมีความคล้ายๆตอนเริ่มต้นอะที่แบบ texting กันอยู่อะโคตรแซ่บสวยมาก สวยมาก ทุกคนเราชอบทั้งองค์ประกอบในเรื่องของเพลง แล้วก็องค์ประกอบใน เอ็ม วี คือภาพสวยมากแล้วก็เนื้อเรื่องคือสนุกอะเราดูแล้วเรา enjoy ตามดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปใช่ปะแต่แบบทุกซีนที่ออกมาคือไม่ว่าจะใส่ชุดไหนจะเป็นลุคไหนคือสวยมาก และชอบดนตรีของโซมีอันนี้มากๆ มันมีความแตกต่าง มันไม่เหมือน title track ทั่วๆไปทุกคนมันมีdetail อะไรต่างๆ ที่แบบมันอาจจะมีความเป็น B-side มากกว่า แต่ว่า แต่ว่ามันติดหูที่จะเป็น title track ได้อะ element ของดนตรีมันแบบมันมีความ nostalgic มันมีความแบบ บอกไม่ถูกอะชอบชอบดนตรีแบบนี้ มันอาจจะไม่ได้แบบว่ามันแบบคราวที่แล้วแบบตอนอ่า Dumb Dumb ใช่ปะอันนั้นนะคือมันจริง แต่อันเนี้ยมันมัน detail รายละเอียดความ sophisticate มันมันเป็นเลิศมากอะชอบชอบความ nostalgic แล้วมันเข้ากับโทนภาพโทนสีของ เอ็ม วี มากๆ เหมือนหนังเหมือนนั่งดูหนังแล้วมันเหมือนการดูภาคต่อไปเรื่อยๆอะ เอ็ม วี ของโซมีอะชอบที่เขา keep โทนของ เอ็ม วี มาตลอดเลยนะ ตั้งแต่แรกจนถึงเพลงปัจจุบันเนี่ยคือเรารู้สึกว่าแบบ เออมันมันมันเป็นโทนสไตล์นี้จริง ๆ อ่ะ มันแบบเรียงไล่เรียงมาเรื่อยๆ เป็นแบบเนื้อเรื่องเดียวกันอ่ะ เพลงดีโซมีโคตรสวย แล้วเราก็ซื้ออัลบั้มไปแล้วทุกคนทั้งสองเวอร์ชันเลย รอคอยที่เขาจะมาส่งไม่รู้ว่าจะมาส่งเมื่อไหร่นะฮะ ทุกคนคิดยังไงกันบ้างกับเพลงนี้ เอ็ม วี เพลงนี้แล้วก็ตัวเพลง XOXO อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันข้างล่างนะครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่ดูกันมาจนถึงจบคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้ด้วย ถ้ามีอะไรใหม่ๆ ก็กลับมาเจอกันอย่างแน่นอน วันนี้ไปก่อนละครับ บ๊ายบาย